วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านสุดยอดอาหารไทยแบบพื้นบ้าน มาตำเครื่องแกงกันเลย พริกแกงแรกแล้ว เอาไก่มาสับ นำไก่ลงมาล้วน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย อย่าไปคนมันนะครับมันจะได้ไม่คาว ไม่รู้ว่าคนอื่นทำไงแต่ผมทำอย่างนี้ ผมจะไม่คนมันเพื่อที่มันจะไม่ได้ไม่คาวนะครับ เอาฝามาปิดไว้ ไก่เริ่มสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะไม่ให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เอาเอาไก่มาพักไว้ แล้วก็นำพริกแกงลงไปรวนเลยนะครับ การผัดผมจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ ผมจะใช้น้ำนิดนึง รวนให้พริกแกงหอม พริกแกงเริ่มหอมเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ หลังจากน้ำเดือดเราก็เริ่มปรุงเลยใส่น้ำปลาไปเลยตามใจชอบ รสดีนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย คนให้เข้ากัน เราจะใช้เครื่องปรุงแค่สามตัวนะครับแต่ว่าอร่อยแน่นอน ขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพราใส่ไปเลยใส่ไปเลยเยอะๆเพื่อความหอม แล้วไปจัดจานกันเลย ออมชิม
อืมอร่อย